สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ กรณีกระจกฝั่งคนขับของ All New isuzu dmax ปี สองพันสิบสอง ไม่ทำงานนะครับ ใช้ไประยะเวลาหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่จะเกิดปัญหาแบบนี้นะครับ เพราะเป็นอาการประจำตัวนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของมอเตอร์ยกกระจกนะครับ แต่สาเหตุสำคัญคือตัวสวิตช์นะครับ เรากดบางทีมันค้างแล้วก็เกิดความร้อนแล้วก็ผงผงถ่านไปไปขัดกับมอเตอร์ทำให้กระจกไม่ทำงานนะครับ วิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เปิดนะครับตัว control ควบคุมกระจกนะโดยงัดนะครับยกขึ้นแล้วก็ถอยหลังแบบนี้ลักษณะล็อกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถอดคอกหูช้างออกนะครับ โดยง้างออกก็ดึงขึ้นตรงๆ แล้วก็คลายน็อตบริเวณมือเปิดประตูนะครับ กับตัวที่ปิดประตูนะครับ โดยใช้งัดไขควงหัวแฉกนะครับ หลังจากนั้นเราใช้มือประคองด้านล่างครับ แล้วก็ดึงออกมาตรงๆครับดึงออกมาเสร็จแล้วก็ยกขึ้นนะครับครับด้านหลังจุดล็อกก็จะมีแบบนี้นะครับ ที่เป็นหมุดสีขาวๆ ถ้าจะทำการถอดนะครับ ก็ต้องลอกนะครับซีลกันฝุ่นนี้ออกก่อนนะครับ สามารถลอกได้ถอดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ลอกเพื่อไม่ให้ขาดมอเตอร์กระจกจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราลองใช้หาอะไรเคาะก่อนนะบางทีผงถ่านอาจจะไปขัดนะครับ แต่ทางที่ดีถ้าใช้มานานเราก็ถอดออกมาสามารถเปลี่ยนผงถ่านได้แล้วก็ทำความสะอาดมอเตอร์ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองแก้ไขโดยการขอดูเบื้องต้นก่อนครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็ถอดปลั๊กมอเตอร์นะครับตอนนี้บีบนะฮะบีบบีบล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับครับเราเอาแผ่นแผ่นแดมออกแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะคลายน็อตนะครับ ตรงนี้สี่ตัวนะครับ แล้วตรงนี้สองตัว ระวังนะครับ กระจก หลังจากที่หลังจากที่เราถอดน็อตครบแล้วนะครับหกตัวนะครับ เราก็ค่อยๆใช้มือประคองให้กระจกลงมานะครับ แล้วก็ให้ตัวน็อตล็อกกระจกเนี่ยมันอยู่ในช่องตำแหน่งที่สามารถคลายน็อตกระจกออกได้ ในส่วนของน็อตนะครับเขาก็จะมีน้ำยากันคลายมานะครับ เราเป็นใช้น็อตเบอร์สิบนะครับประแจเบอร์สิบ หลังจากนั้นเราก็เอามอเตอร์ออกมานะครับแล้วก็จกนี้ก็หาอะไรมารองไว้หลังจากนั้นนะครับเราก็ถอด น็อต ฝาครอบแกนมอเตอร์ออกสามตัวนะครับ ก็ดึงออก นะครับ จะถอดตรงนี้ก็ได้ครับแต่ต้องเป็นน็อต ดาวหกแฉกนะครับ แจดาว นี่นะครับ ครับ ตัวแกนมานะครับก็ยังไม่สึก ตัวฐาน ครับก็ยังมีอยู่ เห็นไหมเอ่ย กล้องอาจจะไม่โฟกัส ตัวนี้ฐานก็ยังมี ตัวนี้ก็ถอดออกมาได้นะครับเวลาเราจะเปลี่ยนฐานฐานยังเหลือเยอะนะครับเราก็ใช้ ไขควงยาวๆนะครับปากแบนกดเข้าไปนะครับกดเข้าไปเสร็จเราก็ดึง ครับดึงตัวนี้ออกนะครับแล้วคลายน็อตตัวนี้แล้วก็ดึงตัวนี้ออก ดึงทุ่นมอเตอร์ออกแล้วก็ เปลี่ยนฐาน ฐานนี้ยังเหลือเยอะนะครับ แต่จะเห็นว่าจะมีคราบ คราบผงถ่าน คราบผงถ่าน เดี๋ยวเราจะใช้ น้ำยา contact cleaner ทำความสะอาดนะครับ contact cleaner จะเห็นว่า น้ำเป็นสีดำ ไล่ผงคาร์บอนนะครับที่เกิดจากการเสียดสีให้หมดนะครับ หลังจากนั้นก็เราจะทำความสะอาดนะครับบริเวณ ขาเลื่อนนะครับแล้วก็ ทาจาระบีใหม่นะครับ เพิ่มการหล่อลื่น ครับหลังจากนั้นเราก็ ประกอบใส่เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาทดลอง ว่ามอเตอร์ทำงานหรือเปล่า จะเห็นว่ามอเตอร์ทำงานนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ประกอบ นะครับ ครับ ใส่น็อต นะครับ ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปขยับใส่ตัวมอเตอร์นะครับ หลังจากนั้นก็เสียบปลั๊กที่เดิมนะครับ แล้วก็ทดลอง เปิดครับ อ่าใช้ได้แล้วนะครับ จากนั้นก็ประกอบกับนะครับเป็นเสร็จ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ